เป้ก็จะพูดประมาณว่า topic ที่เมากันนะคะ เธอ 10 นาฬิกา 10 นาฬิกาตรงนู้นหันไปสิ เพราะเราเป็นเบบี นี่ ดู MV กัน หลายคนชอบซีนนี้มากเลยใช่ไหม ตอนเปิดตัวฮาราจูกุ ไข่มุกก็อยากเมาเป้มากเลย คือตอนที่ถ่ายอ่ะ <laughs> คือใน MV อ่ะ มันไม่มีเสียงใช่ป่ะ มันมีเสียงดนตรี ตึง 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 แต่ว่าตอนที่ถ่ายอ่ะ เป้อะมีเสียงด้วย ก็คือแบบเมาท์มอย คือแบบว่ามีเป็นเรื่องเป็นราวเลย เป็นเรื่องเป็นราวแบบมี story เป้อาจจะเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าอะไร คนแบบ คนเปิดอ่ะ คนแบบว่า คนนำอ่ะ <laughs> คนนำในการ ในวง เมาส์นี้นะคะ วงเมาส์ของฮาราจูกุ เป้ก็จะพูดประมาณว่า topic ที่เมาส์กันนะคะ เธอ 10 นาฬิกา 10 นาฬิกา ตรงนู้น หันไปสิ อะไรอย่างงี้ แล้วทุกคนก็ ฮะ จริงเหรอ จริงเหรอ <laughs> ทุกคนก็เล่นไปตามเป้นะคะ คือแบบว่า แต่ละเทคก็จะเหมือนกันไหมนะ ไม่น่าเหมือนอะ แต่ว่ามันก็ประมาณแบบ feel นี้แบบว่า 10 นาฬิกา มาแล้ว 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 เป้จะ feel นี้นะ ตอนที่ถ่าย MV อันนี้ <laughs> จำได้แต่ 10 นาฬิกา 10 นาฬิกา ประมาณเนี้ย แต่จำแบบ บท เขาเรียกว่าอะไรอะ ท่อน <laughs> ไม่ใช่ท่อน เขาเรียกว่าอะไร คำพูด จำคำพูดเป้ไม่ได้ จำได้ว่า 10 นาฬิกา 10 นาฬิกา แล้วทุกคนก็หันไปพร้อมกันนะ ก็เป็นกิมมิคในตอนเปิด MV ดีอ่ะเนาะ เป็นการรวมตัวของยูนิต ฮาราจูกุอีกครั้งหนึ่ง ฮิ เอ้ย จะบอกว่าตอนที่ เขาเรียกอะไร ใส่ชุดเนี้ย ตอนแรกไข่มุกก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะ ไข่มุกรู้สึกว่าตัวเองเหมือนต้นคริสต์มาส <laughs> เพราะว่าผมอะ ไข่มุกทำทรง mermaid ใช่ป่ะ เป็น mermaid แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เนี่ย เป็น wave แบบเหมือนคลื่นทะเล แล้วก็ชุดอะ ก็เป็นเหมือนแบบคลื่นคลื่น ไข่มุกรู้สึกว่า เอ้ย มันเหมือนแบบต้นคริสต์มาสเลย แต่ว่าพี่เขาก็ให้ใส่เข็มขัดเนอะ ไข่มุกก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มันดีขึ้น มันดีขึ้น แล้วก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะ นี่ ดูต่อ ดูต่อ โมบายก็คือตอนเปิดมาสวยมาก
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด